สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชนะคะ จะมาทำคลิป Random เกี่ยวกับดวงความรักของคุณที่ถูกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามานะคะ โดยจะให้พี่ไพ่เนี่ยบอกมาเป็น keyword นะคะสามพยางค์ เกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เน็ต Beauty และ วู ไพ่นะคะออกมาบอกมาเตือนคุณนะคะว่าเนี่ย เน็ตเน็ตอันนี้เหมือนตะข่ายนะคะ หรือ แหก็ได้ นะอาจจะเรียกได้ว่าเหวี่ยงแหก็ได้นะคะ ดูเหมือนตัวตนของคุณในช่วงนี้เนี่ยมีเสน่ห์แพรวๆมากมาย มีคนมารักมาชอบคุณหลายคนเลยอ่ะเยอะมากๆ เรียกได้ว่า ตัดสินใจไม่ถูกเลยก็ได้นะคะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณสวยอ่ะนะคะ beauty และ ในจำนวนคนที่มาชอบคุณเนี่ย ก็มีคนที่คุณชอบเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ไพ่เน้นย้ำว่าอย่าให้หน้าตา มาเป็นเป็นเครื่องตัดสินใจนะคะ เพราะบางคน หน้าตาอาจจะดูดี แต่จิตใจอาจจะไม่ได้ ดีงามอย่างหน้าตาก็ได้ และสุดท้ายนะคะ วู ใบนี้บ่งบอกถึงว่าคุณควรจะปกป้องตัวเองหรือมีขีดจำกัดในการที่จะ คบหาใครก็ตาม นะคะ แม้ว่าคุณจะชอบเขาแค่ไหน หรือเขาจะหลงคุณแค่ไหน แต่คุณก็ต้องมีขอบเขตนะคะ ในความสัมพันธ์ มันถึงจะดีสำหรับคุณ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนอื่นเราจะมาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เช็คคร่าวๆสั้นๆว่า ตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้หมอใช้ไพ่บูม Blooming Cat นะคะ เป็นไพ่แมวที่หลายๆคนชอบมากนะคะ คนที่เป็นทาสแมวจะชอบกันมากเลย เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร ควีนไม้เท้า ห้าดาบ เอาสิบดาบ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย หนึ่งเหรียญ The Lover พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ฉลาด คล่องแคล่วว่องไว มีเสน่ห์ นะคะ พูดเก่ง ทำงานเก่ง รู้ทันคนนะคะ เป็นคนที่ชอบยิ้ม ยิ้มเก่ง ยิ้มง่าย เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ เรียกได้ว่ามีความเป็นผู้นำในตัวเอง แต่ว่า ไม่ ไม่จำเป็นจะไม่แสดง ให้ใครเห็นว่าคุณแบบ มีอำนาจนะ มีความเป็นผู้นำ คุณจะทำตัวน่ารัก ง่ายๆ คุยง่าย อ่อนโยนนะคะ แต่ถึงช่วงเวลาที่คุณเด็ดขาดคุณก็ทำได้ดี แล้วช่วงเวลานี้ดูเหมือนคุณจะ จบ หรือมีปัญหากับความรักหรือเปล่ากับคนรักของคุณน่ะ คุณมีปัญหาทะเลาะกันใช่ไหม ดูพลังงานคุณน่าจะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ บางคนอาจจะตรอมใจ เหงาเศร้า นะคะ คิดถึงคนที่เคยรักกัน แต่คุณก็เป็นคนที่ให้โอกาสคนนะ เป็นคนที่แบบ ถ้าตัวเองผิดก็จะจะขอโทษก่อนเลย แสดงออกให้เขารู้เลยว่าเราเออผิด เรารับผิดชอบ เป็นคนที่ใส่ใจ คนรักนะคะ ไม่ว่าคุณจะรักใครก็ตาม อาจจะรักแบบเพื่อน หรือรักพ่อแม่ รักพี่น้อง หรือคนรักเลยก็ตาม คุณจะเป็นคนที่คอย take care ดูแลเอาใจใส่ทุกคน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะใส่ใจเขาห่วงใยเขา หรือทำอะไรเพื่อเขามากมาย นะคะ คุณจะเป็นคนที่ น่ารักอะอบอุ่นอะนะคะ ใครได้คุณเป็นแฟนนี่โชคดีมาก แต่สภาวะตอนนี้ดูเหมือนคุณแบบ อยากได้รับคำขอโทษหรือเปล่านะคะ ความรักคุณกำลังมีปัญหาอยู่ใช่ไหม หรือยังไง หรือเพิ่งจบกับใครบางคนมา อยากเริ่มต้นใหม่ อยากเจอคนที่ใช่ หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอนนี้สถานะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะ สิบไม้เท้า เด็กถือถ้วย แปดถ้วย เจ็ดถ้วย แฮงแคท คุณบางคนบางเคสนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการ แยกห่างจากคนรักนะคะ ดูเหมือนความรักของคุณเนี่ยมัน มันต้องอดทน มันต้องพยายาม มันเหนื่อย มันเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวก็เป็นได้ อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาก็ได้ที่ ที่ต้องพยายามอดทน แบกรับปัญหา แบกรับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะทำให้ความรักมันเกิดขึ้นใหม่ ทำตัวน่ารัก นะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้มาก ได้แต่รอคอย เขา อาจจะ move on จากคุณไป มีตัวเลือกเยอะ ทำให้คุณต้องรอคอยก็ได้ นะ เลยทำให้คุณติดแงกอยู่กับสภาวะเช่นนี้ เบื่อหน่ายเซ็ง นะคะปลีกวิเวกอยู่ตัวคนเดียว มีแฟนก็เหมือนไม่มี หรืออีกเคสหนึ่งเป็นคนโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จบมาจากความรักครั้งเก่า ที่ทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกแย่ ด้อยค่าคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณไม่อยากจะกลับไป ไปเหนื่อยแบบนั้นอีกแล้วอะถ้ามีความรักทั้งที ฉันจะต้องแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องการดูแลเอาใจใส่ เรื่องการแสดงออกหรือปัญหาใดๆก็ตามในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์ ฉันมานั่งทบทวนดูตัวเองแล้วรู้สึกว่า ฉันอยู่คนเดียวดีกว่าไหมอะ ถ้าจะต้องไปแบกอะไรขนาดนั้นอะ มีแฟนแต่ก็เหมือนกับมีภาระมีปัญหาตามมาเยอะไปหมด คุณดูเหนื่อยนะคะ แล้ว บางคนบางเคสอาจจะ รอคอยคนแดนไกล นะคะ คนที่สัญญากับคุณว่าจะติดต่อว่าจะติดต่อมา คนที่เคยสร้างความฝันให้กับคุณนะคะ พูดให้คุณ หวัง พูดให้คุณคล้อยตาม แต่สุดท้าย ก็ทำให้คุณติดแงกอยู่กับการรอคอย คุณเบื่อหน่ายมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์ เป็นไปได้สูงว่าคุณค่อนข้างจะโสดในช่วงเวลานี้ นะคะ อยู่เงียบๆคนเดียว ปลีกวิเวก เหมือน ไม่สนใจใครอ่ะ แต่มีคนเข้าหาคุณเยอะนะ มีคนชอบคุณเยอะ บางคนเนี่ยมองว่าคุณเป็นคนในฝันของเขาเลยแหละ แต่คุณก็เลือกที่จะเงียบๆนิ่งๆ เหมือนว่ายังไม่ได้ถูกใจใครเป็นพิเศษนะคะ แล้วแนวโน้มความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ จะ ลงเอยไหม จะมีใครเข้ามาเป็นรักแท้ นะคะ เป็นคู่แท้ของคุณไหมคะ ให้พี่ไพ่บอกที แนวโน้มความรักของคุณจะเป็นยังไง หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญ แปดดาบ เจ็ดดาบ เก้าถ้วย Judgment โอ้ ไพ่บอกว่ามีนะคะ มีคนที่อยากจะหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณ อยากจีบคุณ อยากลงหลักปักฐานกับคุณ เขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะ เป็นคนที่ ขยันทำมาหากิน เนี่ย คิงเหรียญเห็นไหม คิงเหรียญคนเนี้ย เป็นคนที่นิ่งมากนะคะ ดูดี มีมีสไตล์อ่ะดูดูวางตัวแพงนะคะเป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่นิ่งๆสุขุมสุภาพพูดจาไพเราะ นะคะเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงชอบทำงาน เขาชอบคุณนะ เขาอยากทำความรู้จักกับคุณ อยากหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะแต่ดูเหมือนแปดดาบเนี่ย คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจ หรือคุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเขาชอบคุณ เพราะว่าเขานิ่งเหลือเกิน คุณก็ไม่กล้าคิด คุณก็ ไม่ค่อยมั่นใจว่า เขาชอบเราจริงหรือเปล่าหรือเราคิดไปเอง เพราะเขาแบบ ทักมาคุย คุยก็คุยสุภาพมากแล้วก็คุยสั้นๆคุยเป็นงานเป็นการ ไม่ได้ออกแนวจีบสักเท่าไหร่ คงคงไม่ได้ชอบละมั้งคือคุณก็แบบ คิดวนน่ะพยายามพยายามจะคิดแล้วคิดอีกพยายามจะดูเขาแล้วดูเขาอีกว่าเขา ยังไงกับคุณกันแน่เขาโสดหรือเปล่าโสดจริงไหม นะฐานะดีขนาดนั้นวางตัวดีขนาดนั้น เขาอยู่มาได้ยังไงจนถึงบัดเนี้ยโสดมาได้ยังไง เขามีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นอยู่เปล่า เขา ดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเขาเยอะด้วย คือตอนเนี้ย คุณอยากรู้เกี่ยวกับคนที่คุณสนใจ นะคะ ว่าเขาคิดตรงกันกับคุณหรือเปล่า เขาอยากจีบคุณจริงจังไหม และที่สำคัญเขามีคนของเขาหรือยัง นะคะ แต่ตัวคุณก็ไม่เบานะตัวคุณก็เป็นคนที่โสดที่มีคนเข้าหาเยอะนะต่างคนต่างมีเสน่ห์ทั้งคู่เลย คุณกำลัง อึดอัดอยากรู้เกี่ยวกับเขาว่าเขาโสดจริงไหม นะคะแล้วเขาชอบคุณหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเจาะกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโสดจริงไหมนะคะ แล้วเขาชอบคุณหรือเปล่า นะคะ เขาโสดจริงไหมแล้วเขาชอบคุณไหม เด็กถือไม้เท้า อัศวินดาบ สิบดาบ โอ้สิบถ้วย แปดดาบ ควีนไม้เท้า เขานะคะเป็นคนที่ชอบทำงานมากๆเลยอ่ะอาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้หรือเป็นคนที่ มีความแบบทะเยอทะยาน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่ชอบสร้างเนื้อสร้างตัวพลังเขาแบบเยอะมากนะคะเวลาที่เขาได้ทำงานเวลาที่เขาไปนู่นไปนี่เขาเป็นคนที่เด็ดขาดนะคะพูดตรง และดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ อกหักเจ็บปวดกับความรักมาเรียกได้ว่าแบบ เจ็บมากอะนะคะ โดนคนรักหักหลัง โดนทรยศใดๆก็ตาม คนคนนี้มีปมทางความรักนะ เคยเจ็บมาสุดๆ ตรอมใจ เสียใจหนักมาก ถามว่าเขาชอบคุณไหม อย่าใช้คำว่าชอบเลยค่ะ เขารักคุณ สิบดาบสิบถ้วย เขาเคยจบกับความรักครั้งเก่า แต่เขาอย่างเงี้ยนะกับคุณน่ะ เขาอยากอยู่กับคุณสิบถ้วยนะคะ รัก รัก รักเหมือนเป็นครอบครัว รัก รักด้วยแบบอารมณ์ อารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้หัวใจอ่ะนำทางมากกว่าใช้ตรรกะหรือใช้เหตุผล เขาอยากดูแลคุณ เห็นไหม อยากเป็นครอบครัวกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคุณพ่อเลี้ยง เลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาก็ยินดีที่จะมาอยู่ มาดูแลคุณกับลูก หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่เป็น เป็น อ่า พ่อม่าย แม่ม่ายก็ได้ เขาอยากอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือครอบครัวของเขา แต่เขาเองก็รู้สึกอึดอัดใจ ไม่น้อยไปกว่าคุณนะ เขาไม่รู้ว่าคุณน่ะเสน่ห์แพรวพราวขนาดเนี้ย คุณมีใครอยู่ในใจหรือยัง นะ หูตาแพรวพราว น่ารัก ทำงานก็เก่ง พูดจาก็ดี เสน่ห์ก็แรง โอ้ยมันถูกใจไปหมด เขาไม่รู้ว่าคุณ คุณเจ้าชู้หรือเปล่า คุณมีใครหลายคนแอบซ่อนไว้หรือเปล่า จริงๆเขาก็ดูแบบอึดอัดเหมือนกันในในเรื่องของคุณเนี่ย ต่างคนต่างอึดอัดน่ะ แต่เขารักคุณนะ รักอะไม่ใช่แค่ชอบแล้วล่ะ รักเลยอะสิบถ้วยอะในบรรดาความรักคนรักที่เข้ามาหาคุณเนี่ย คุณเนื้อหอมมากในช่วงเวลาเนี้ย คุณ คุณจะเลือกถูกคนไหม คุณจะรู้ไหมว่าเขาคนนี้คือใครนะ คนที่รักจริง อยากอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ อยากเป็นครอบครัวคุณ ถามไพ่สิว่าคุณจะดูออกไหมว่า บรรดาตัวเลือกที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณจะเลือกถูกไหม คุณจะดูออกไหมว่า เขาคนนี้คือคู่ของคุณ คือคนที่เขารักคุณเหมือนกัน คุณจะเลือกถูกไหมคะ เด็กถือถ้วย สี่ดาบ โอ้ถูกสิจ๊ะ สองเหรียญคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันเนาะ ดูสิ สองเหรียญวนกลับเข้ามา infinity อะนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กันน่ะ คือเจอกันแล้วก็จบเลยอะนะคะ จบที่ตรงเนี้ย จบที่เธอคนเนี้ย พอลองได้เปิดเผยความรู้สึกในใจกันแล้ว คุณจะรู้เลยว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่ชัดเจนมาก พูดตรง ถามอะไรก็ตอบ เป็นคนพูดจริงทำจริงไม่โกหก เป็นคนแบบ เรียกได้ว่าจะว่าซื่อก็ไม่ใช่คำว่าซื่อนะ ไม่ใช่ว่าขี้โกงด้วย เป็นคนที่แบบ เปิดเผยอะเออ จริงใจ มั่นคง หนักแน่น รักใครแล้วก็รักเลย รักแล้วก็จบอยู่ตรงนั้น ก็ไม่ได้สนใจใครอีก คุณจะเลือกถูกนะคะ เก่งมาก แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาล่ะคะ เมื่อคุณเลือกเลือกถูกคนแล้วเนี่ยนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร สามดาบ ห้าดาบ เดท สิบเหรียญ เดวิล หกดาบ เนี่ย หลังจากที่คุณได้เปิดเผยความรู้สึกให้กันและกันได้รับรู้แล้วเนี่ย ไอ้เรื่องราวความรักที่เจ็บปวดนะ เมื่อครั้งก่อนที่คุณกับเขาต่างเคยเจอมา มันเป็นรัก toxic รักที่ทำให้หวาดระแวง เป็นรักที่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ทางด้านอารมณ์ ทางด้านจิตใจ บางคนอาจจะหนักถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน สิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันจบนะ มันจะไม่มีการเอาชนะค้าคานกัน มันจะไม่มีการทำร้ายหัวใจกัน ไม่มีการนอกใจกัน มันจะมีแต่ความสุข สิบเหรียญ เห็นไหม เนี่ย เดทแล้วก็ตามด้วยสิบเหรียญนะคะ คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นกันใหม่ เป็นครอบครัวที่จริงจังมั่นคงนะ เมื่อกี้สิบถ้วย ตอนนี้จะเป็นสิบเหรียญ เป็นการสร้างครอบครัวไปด้วยกัน มีลูกมีหลานนะคะ มีเหลนมีโหลน แหมเป็นวงตระกูลที่ที่ยิ่งใหญ่อะมั่นคงมากๆ คุณจะรักกัน คุณจะอยู่ด้วยกัน แล้วคุณก็จะคลั่งรักกันหนักมากด้วย เห็นไหม เดวิล หลงไหลกันน่าดูเลยอ่ะ วันๆเอาแต่รักกันอ่ะ ไม่อยากห่างกันเลยสักวินาทีเดียว ไปไหนก็ไปด้วยกัน มีเกณฑ์ว่าจะพากันไปฮันนีมูนด้วยนะ ไปทะลงทะเลอย่างเงี้ย ไปแม่น้ำเงี้ย ขาไปอาจจะไปกันสองคน ขากลับอาจจะกลับมาสามคนนะคะ ดูว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบทำให้คุณมีความสุขนะ ตามใจคุณ และตัวคุณเองนะคะ คนที่มีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินีนเนี่ย ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่แบบดูตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้หมายความว่าคุณตัวเตี้ย ตัวเล็กตัวผอมอะไรไม่ใช่นะ หมายถึงว่าจริตจะกล้าน่ะ น่ารักนะคะ ทำตัวน่ารักตัวเล็กตัวน้อยเข้าหาเขาพูดจาแบบน่ารักอ่ะ ฉอล้อ คุณจะคอยแบบดูแลเขาประจบประแจงเขา กอดเขา เช่นเดียวกัน เขาเองก็จะคอยกอดคุณเหมือนกันเห็นไหม หางแมวสองตัวเนี่ย กอดกันทั้งคู่เลยอ่ะ นะ ต่างคนต่างรักกัน ต่างคนต่างกอดกันนะคะ ไม่ห่างจากกันอีกแล้ว ไปไหนไปกันนะคะ ความทุกข์ความโศกอดีต คุณจะ คุณทั้งคู่จะทิ้งมันไป และจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา มีราศีอะไรบ้างนะคะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ราศีแรกคือ ราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็นธาตุลม และราศีถัดมาคือ ราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาถึงวันที่ สิบแปด เมษาเป็นธาตุไฟ และ ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราถึงวันที่ สิบแปด กุมภาเป็นธาตุลม และราศีสุดท้ายคือ ราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมเป็นธาตุน้ำ และจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ ราศีไหนก็ได้นะคะ หมอเปิดให้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ช่วงวันเวลาที่สำคัญระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นช่วงวันที่เท่าไหร่นะคะ เดือนอะไรนะคะ ช่วงวันเวลาที่สำคัญระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นช่วงวันที่ สิบเก้า เมษาถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รู้จักกัน ได้พบเจอกัน ได้กลับมาคุยกันนะคะ หรือใดๆก็ตาม ลองดูนะคะ ในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Sassy Spirit นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ หมอชอบมาก หมอรู้สึกว่าไพ่แบบเนี้ย มัน มันดู มันดูแรงๆ มันดูตลกดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีคำพูดแซ่บนะคะ มาให้คุณก็ได้นะคะ อยากรู้ซิว่าไพ่ Sassy เนี่ย อยากบอกอะไรคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ไพ่เหมือนออกมาเตือนคุณนะคะ ในทิศทางเดียวกันเลยว่า ช่วงนี้คุณบางคนอาจจะอาจจะกำลังสับสนอยู่ก็ได้ บางคนอาจจะแบ็คแพ็คนะคะ ไปเที่ยวหรือไปในสถานที่ใหม่ๆ ที่คุณเจอกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่คาดคิดก็ได้ ซึ่งคุณกำลังสับสนว่าตกลงเนี่ยมาเที่ยวนะกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่วะ เรามาเที่ยวหรือเรามาผจญภัย หรือเป็นผู้ประสบภัยนะกำลังงงตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันกำลังจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ บางคนอาจจะแบกเป้เนี่ย มีน้องแมวไปหนึ่งตัวด้วยอ่ะ แล้วก็อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้วเนี่ย กำลังเดินทางอยู่ดีๆ ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ เรื่องราวอะไรแบบเนี้ย สร้างความโกลาหล สร้างความวุ่นวายให้กับคุณจนคุณหัวหมุนเนี่ยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังสับสน แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณกำลังแบบคิดวนคิดหมุนแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี น่าทำหนึ่งสองสามสี่ จะกินข้าว หรือจะส่งข้อความ หรือจะอ่านหนังสือ หรือจะเดินทางต่อ คือตาคุณลายไปหมดแล้วอะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะ แต่ไพ่บอกว่าเนี่ยไอ้ไอ้สิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าพาคุณบินสูงขึ้นไปหรือ หรือทำให้คุณดีขึ้นนะ ใช่แล้วนะแต่สุดท้ายเอามา confirm คุณคิดมากเกินไปนะคะ you are overthinking it นะคะ again วงเล็บ คุณคิดมากเกินไปอีกแล้ว ไม่ว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ปล่อยวาง อย่าสับสน ตั้งสตินะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดไป ดูเหมือนคุณเป็นคนที่คิดมากจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของความรักก็อาจจะคุณอาจจะกังวลน่ะนะคะ ถ้าตีในเรื่องของความรักคุณอาจจะรู้สึกว่า ไอ้ยะ ใครกันแน่นะ ที่จะทำให้ฉันไปถึงฝั่งฝันคือเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า คิดเยอะคิดมากจนแบบ ไม่แน่ใจแล้วอะลองถอยออกมานะคะ ลองถอยออกมาพักตั้งสติทำใจให้สบาย เดี๋ยวคำตอบมันจะออกมาเองนะคะ อย่าคิดมาก ยิ่งคิดยิ่งฟุ้ง มันจะยิ่งทำให้คุณติดกับอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดจบด้วยไพ่ Deep Love นะคะ ดูโรแมนติกสวีทน่ารัก ไพ่ Deep Love นะคะ อยากบอกอะไรคุณ อุ๊ย ใบแรกก็ recommit เลยนะ โห ใบตรงกลางแล้วกัน ใช่ Acceptance ใบนี้ออกมาอีกแล้วนะเนี่ย เอาสามใบพอ ไพ่เหมือนบอกว่าให้คุณน่ะ ยืนยันอีกครั้งนะว่าคุณต้องการรักแท้จริงๆ คุณต้องการคนที่จะอยู่คุณตลอดไปนะคะ ให้คุณแบบบอกกับตัวเองแหละ บอกกับตัวเองในหัวใจอ่ะ บอกกับเสียงในหัวของคุณน่ะนะ ยืนยันไปเลยว่าคุณต้องการคนที่เขารักคุณจริง แล้วคุณก็รักเขาจริงด้วยนะคะ เสียงในหัวของคุณ จิตวิญญาณของคุณ พลังงานความคิดของคุณจะได้บอกไปสู่จักรวาล จะได้จัดสรรคนรักของคุณมาให้ตามที่คุณคาดหวังไว้นะคะ และในในเรื่องความรักของคุณมันน่าจะมีมีอุปสรรคนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นบททดสอบทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยทั้งเรื่องการงานการเงิน สภาพแวดล้อมหรือคนต่างๆก็ก็ดีนะคะ จงใช้โล่ปกป้องความรักของคุณนะ เป็นเกราะให้กันและกันนะคะ คุณทั้งคู่ต้องปรารถนาดีต่อกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ห่วงใยกันเพื่อจะได้ทำให้ปัญหาอุปสรรคมันหมดไปไวๆทำให้คนที่คิดไม่ดีกระเด็นหลุดออกไป และสุดท้ายนะคะ การยอมรับนะคะไพ่บอกให้คุณยอมรับในตัวกันและกันนะคะ เพื่อความรักที่แท้จริง มันจะได้หยั่งรากลึกลงไปในดินเหมือนต้นไม้นี่แหละ รักแท้มันจะไม่มีวันคลอนแคลงนะคะ มันจะมีแต่ความความเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ต้นไม้แห่งความรักเห็นไหม เป็นต้นไม้ที่แบบตรงปลายมีสองสองเส้นเนี่ย ม้วนกันไปรัดกันมานะคะ ด้านหลังเป็นรูปหัวใจ ออกดอกออกผลก็เป็นหัวใจอีกนะคะ เป็นต้นไม้แห่งความรัก คุณจงยืนยัน ปกป้อง และยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ คุณถึงจะได้สมหวังในความรัก รักแท้ครั้งนี้ คุณจะได้พบกับคนที่ใช่จริงๆ คนที่จะเป็นคนของคุณและอยู่ด้วยกันตลอดไปจริงๆ หมอดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็ออกไปในทิศทางที่ดี และสุขสมหวัง มีภาพของครอบครัวออกมา confirm อีกครั้งหนึ่งเพียงแต่คุณก็ต้อง confirm กลับด้วยนะคะ หมอขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ หมออยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมพลังงานบวกๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนมีแต่ความสุข เหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้วนะทำงานมาทั้งวันแล้ว ขอให้คลิปของหมอเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็ม หรือทำให้คุณใจฟูนะคะ ให้คุณหลับฝันดีก็ได้นะคะ มีอะไรก็มาแชร์มาแบ่งบัตแบ่งปันกันในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้หมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคน สุขสมหวังในความรัก และขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ